ศูนย์จักษุและเลสิกโรงพยาบาลทนบุรีบำรุงเมือง i Care Plus ซึ่งเห็นเห็นความสำคัญของการรักษาโรคตาแห้งนำเข้านวัตกรรม IPL พร้อม m a x ์ y e เพื่อให้บริการคนไข้ที่มีปัญหาหวังช่วยคนไข้ให้มีดวงตาที่กลับมาสดใสอีกครั้งเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีโดยปัจจุบันคนไทยเป็นโรคเกี่ยวกับตามากขึ้นโดยอันดับหนึ่งของโรคตาคือต้อกระจก อันดับที่2คือต้อหินพบต่อมาในคนอายุ40ปีขึ้นไปอันดับ3โรคจอประสาทต,ตาเสื่อมและอันดับ4โรคตาแห้งซึ่งปัจจุบันคนไทยเป็นโรคนี้กันมากขึ้นโดยปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคตาแห้งด้วยภาวะมวลพิษทางอากาศทั้งฝุ่น PM 2.5อากาศร้อนชื้น รังสีต่างๆจากแสงแดดและนอกจากนี้การกินยาบางชนิดก็ส่งผลให้เกิดอาการตาแห้งได้เช่นกันจากสถิติมีคนไทย1ใน3ต้องเข้ารับการรักษาด้วยอาการจากโรคตาแห้งและด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยและบริการทางการแพทย์จากทีมแพทย์คุณภาพทำให้มั่นใจได้ว่า i Care Plus ศูนย์จักษุและเลสิกโรงพยาบาลทนบุรีบำรุงเมืองจะเป็นอีกหนึ่งผู้ให้บริการรักษาโรคที่เกี่ยวกับดวงตาจะเป็นที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยปัจจุบันนะครับคนไทยจะเป็นโรคตาเก็บเก็บกันเยอะนะฮะจริงโรคตาทบบั่วไเนี่ยอันดับหนึ่งของของโรคเลยนะฮะไม่เฉพาะคนไทยเนี่ยอันดับหนึ่งคือโรคต้อกระจกซึ่งซึ่งสังคมไทยเนี่ยตอนนี้ก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โรคตากระจกเป็นโรคเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับก mm ็ hmm. จะเป็นกับทุกคนแหละพออายุเข้า 60- 70จจะเป็นทุกคนอัน,น,นดับ2ที่พบรองลงมานะฮะทั้งในไทยและต่างในโลกเนี่ยก็คือโรคต้อหินนะครับโรคต้อหินเนี่ยส่วนใหญ่พบตอนอายุกเกิน40ขึ้นไปพบประมาณสัก1%ของประชากรนะครับแต่ซึ่งเป็นโรคทางตาที่อันตรายทําให้ตาบอดถาวรได้นะครับอันที่3อันที่3ที่พบบ่อยคงก็เป็นโรคทางจอประสาทต,ตานะครับ อันนี้จะลดลงมาหน่อยแต่กะพบได้เยอะขึ้นนะครับจอบสัต,ตว์ตาจะแบ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวกับเบาหวานนะครับเบาหวานเบาหวานเนี่ยจอสัตตาก็จะมีความติดปกติเส้นเลือดได้อันที่2จอประสาทตาเสื่อมในผู้สูองอายุก็เช่นเดียวกันนะพอคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมีความเสื่อมถอยลงมาจอสัตตาก็เหมือนกับสมองคนเราก็มีการเสื่อมก็จะเป็นโรคจอประสราทตาได้แล้วก็โรคสุดท้ายที่เกี่ยวกับการทํางานเว,วดล้อมเนี่ยคือตาแห้ง ขึ้นเป็นโรคจากสิ่งแวดล้อมจากการทำงานของเรานะครับก็ปัจจุบันนะครับตาแห้งเนี่ยเรามีหลายงานวิจัยนะครับพบว่าเนี่ยบางงานวิจัยนะครับพบว่าคนที่เข้ามาตรวจในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรคตาแห้งถึง1ใน3นะครับคือ3คนเนี่ยเจอ1คนนะครับตกประมาณ3 0กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากผลการวิจัยที่ของประเทศไทยครับในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสาเหตุของการเกิดตาแห้งนะครับผมเนื่องจากว่า1นนะครับเนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมนะครับ ฝุ่น PM 2.5นะครับโดนการโดนสภาวะแวดล้อมนะครับพวกเกี่ยวกับรังสีนะครับ UV มากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเรื่องของต่อมไขมันที่ตาอุดตันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับของการทําให้เกิดตาแห้งได้ครับผมแนวทางการรักษาตาแห้งนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งก็คือไลฟ์สไตล์มอดิฟิเคชันนะครับคือการปรับการใช้สายตานะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยหมออาจจะแนะนำนะครับคนไข้นะครับให้ใช้สายตาในสูตร20 20 20นะครับคือเวลาเราใช้สายตานะครับนาน,น,านสักประมาณ20นาทีนะครับขอให้มองไปไกลๆสักประมาณ20เมตรนะครับเป็นเวลาสัก20วินาทีนะครับถ้ามองไกลๆไม่ได้ก็อาจจะหลับตาหรือว่าพักผ่อนนะครับมันก็จะช่วยทำให้1เนี่ยตาดีขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่2เน hey. ี่ยนะครับในการรักษาเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุนะครับสาเหตุของการเกิดตาแห้งนะครับมีอยู่2ประการหลักๆนะครับหนึ่งคือน้ําตาเนี่ยสามารถสร้างได้น sí, ้อยลงนะครับอาจจะเกิดจากการกินยาบางชนิดเช่นพวกยาแก้แพ้นะครับผมหรือว่าโรคโรคบางชนิดทําให้การสร้างของน้ําตาเนี่ยน้อยลงนะครับสก็คือน้ําตาที่สร้างมาเนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับน้ำตาที่สร้างมาเนี่ยไม่มีคุณภาพเช่นเป็นโรคของต่อมไขมันที่ตาอักเสบนะครับ มีโรคที่ทำให้เกิดการอักเสบของเรนตานะครับเราก็ต้องค้นหานะครับสาเหตุของของตาแห้งเนี่ยว่าเป็นจากอะไรนะครับสเนี่ยนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่การรักษาด้วยยานะครับผมยาก็คือการใช้น้ำตาเทียมนะครับน้ำตาเทียมในท้องตลาดเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับมีทั้งมีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีสารกันบูดนะครับมีมีหลายชนิดนะครับมีส่วนผสมที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับจากูุแพทย์เนี่ยว่า,าท่านเนี่ยเหมาะสมกับการใช้น้ำตาเทียมประเภทไหนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพบว่า,าไม่ว่าจะการรักษาด้วยสามะะการเนี่ยนะครับเราก็มีการรักษาเสริมนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็ได้รับการพิสูจน์นะครับว่าสามารถที่จะรักษาโรคตาแห้งแล้วก็ลดอาการอักเสบได้นะครับคือการใช้ IPL บวก LLLT นะครับ การรักษาตาแห้งด้วยลํังสงเลเซอร์นะครับซึ่งเป็นการรักษาที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับทำให้คนไข้เนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมครับก็คือตามอีสเลนต์การเกิดนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็พบว่าอาจจะสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพศนะครับแล้วก็โรคประจําตัวนะครับหลายๆอย่างนะครับผมเราพบว่าในเด็กและวัยรุ่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยพบคนไข้กลุ่มนี้นะครับ หลังๆมาเนี่ยเราก็พบในคนไข้กลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะครับที่มีการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ iPad iPhone มากขึ้นนะครับการใช้สายตาเป็นระยะเวลานานนะครับการอ่านหนังสือนะครับในสภาพแวดล้อมที่มี PM 2.5ความกดดันทั้งหลายนะครับมันก็ทําให้สภาวะตาเนี่ยนะครับจากเดิมที่สามารถผลิตน้ำตาออกมาได้อย่างมีคุณภาพนะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยมีการเกิดตาแห้งมากขึ้นอย่างมีนัยสําคัญครับเทรนในการรักษาตาแห้งนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลนะครับมีมีมากขึ้นนะครับตาแห้งเนี่ยสัมพันธ์กับโรคหลายอย่างนะครับอย่างเช่นไทรอยนะครับคนไข้ไทรอยไทรอยก็ทําให้เป็นตาแห้งได้มากขึ้นนะครับผมคนไข้ที่มีอาการซึมเศร้านะครับก็สัมพันธ์กับโรคตาแห้งนะครับคนไข้ที่เป็นไมเกรนก็สัมพันธ์กับรักษากับโรคตาแห้งนะครับมลภาวะที่มากขึ้นในปัจจุบันนะครับชีวิตอิเล็กทรอนิกส์ที่เร่งรีบนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสําคัญนะครับ ตาแห้งเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดความรำคาญอย่างเดียวในคนที่เป็นตาแห้งมากๆกระจกตาเนี่ยอักเสบนะครับเป็นแผลถลอกที่กระจกตานะครับแผลและเกิดการติดเชื้อนะครับทำให้คนไข้าตาบอดได้ในคนไข้ที่เป็นมากๆดังนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ความรำคาญอย่างเดียวนะครับแต่มันเกี่ยวข้องกับโรคหลายโรคนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับเกี่ยวข้องกับการมองเห็นของผู้ป่วยดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันข้อมูลที่มีมากขึ้นนะครับ เรามีดวงตาอยู่คู่เดียวที่สาคัญนะครับก็คิดว่าโรคนี้เนี่ยก็จะมีความสาคัญมากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนครับจริงจริงโรคเกี่ยวกับตานะครับจะมีสส่วนนะฮะส่วนที่ที่เป็นสายตาสั้นก็จะเยอะขึ้นเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่เ,เล็กๆเนี่ยเริ่มใช้ iPad iPhone จะไมครับแต่ตาสั้นจะเยอะขึ้นอันที่2กลุ่มที่สูงอายุที่บอกนะฮะโรคทางสูงอายุนเนี่ยต้อกระจกต้อหิน นะครับจะเป็นมากขึ้นในในอนาคตของประเทศไทยซึ่งซึ่งก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเด็กแรกเกิดตัวหนึ่สามขวดเนี่ยอย่างน,น้อยควรจะมีการตรวจตาสักหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับป้องกันเรื่องโรคสายตาสั้นตาเหลาตาเขนที่2คนที่อายุเกิน40ปีขึ้นไปนะครับควรจะมาหาตาชุดแพทย์เพื่อเช็คเรื่องต้อหินนะครับ แล้วก็พออายุ60 70ปีเนี่ยก็วควรจะตรวจไปเรื่อยๆก็จะมีต้องต้อกระจกหรืออาจจะมีโรคจอตาเสื่อมตามมาก็ได้นะครับจริงๆที่เรียนให้ทราบว่าดวงตาเนี่ยคนเราเกิดมาก็เป็นมีแค่สองข้างนะมีคู่หนึ่งนี่แหละถ้าเราดูแลมันดีมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่ถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยชีวิตเราก็จะไม่มีความสุขนะครับลอง,งเดินหลับตาสักหนึ่งนาทีเนี่ยเราคงไม่มีความสุขแน่ๆนะครับถ้าเรามองไม่เห็นงั้นดวงตาที่ดี เป็นสิ่งทําให้คราบชุดเราดีขึ้นก็อยากให้รักษาดวงตาให้อยู่กับเราไปจนตราบนานเท่านานนะครับผมก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับคือโรคตาแห้งเนี่ยนอกจากจะสัมพันธ์กับโรคหลายโรคที่ที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับคนหลายคนเนี่ยพอมีการอาการตาแห้งเนี่ยเกิดจากเรื่องของบริเวณตานะครับบริเวณรอบๆดวงตาเนี่ยมันมีการอักเสบนะครับการอักเสบของบริเวณรอบดวงตานะครับ จะทำให้บริเวณเปลือกตานะครับมีความผิดปกติบางคนมีเรื่องของเปลือกตาม้วนเข้าในขนตาทิ่มตานะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ถึงขนาดนั้นเราไม่รีบมาตรวจก่อนนะครับคนไข้เนี่ยก็จะต้องไปผ่าตัดนะครับซึ่งการผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อแทรกซ้อนนะครับผมอย่างที่ทรากกันนะครับว่าว่าตอนนี้เนี่ยการตรวจเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วการตรวจเนี่ยไม่ไม่เจ็บนะครับ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันนะครับโรคตาที่มันมีมากมายหลายชนิดได้นะครับดวงตาเรามีแค่คู่เดียวนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียไปแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่เนี่ยหรือเราจะมีเวลาเท่าไหร่ในอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถเรียกกลับมาได้นะครับเสียสละเวลานิดนึงนะครับมาตรวจผิวดวงตามาตรวจโรคในดวงตาโรคของกระจกตาโรคของจอประสาทตานะครับก็จะทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่แล้วมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งเป็น สิ่งสำคัญที่เราทุกคนมีสิทธิ์นั้นได้ครับผมขอขอบคุณนะครับ